วันอังคารที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2549 เป็นการบรรยายธรรมเรื่องมิลินทปัญหา
เอาละครับ เรียนมิลินทปัญหากันต่อ หน้า 83 ปัญหาที่ 3 ขีณาสวะสติสัมโมสปัญหา ปัญหาว่าด้วยความหลงลืมสติแห่งพระขีณาสพ ก่อนอื่น บางท่าน พอพูดถึงคำว่าสติ ก็นึกได้แต่คำแปลว่าความระลึกได้ความระลึกได้ ทีนี้ ยังไม่แน่หรอกว่าจะเข้าใจสติจริง เพราะว่าความระลึกได้อย่างสติมันมีลักษณะพิเศษ ไม่ใช่จะสักแต่ว่าจำได้นึกได้ ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างโน้น บางคนชื่นชมคนที่ กำลังใกล้จะตายว่าเป็นคนมีสติดี จำอะไรได้ดีไม่มีหลงไม่มีลืม มีอยู่คนในแกตายผมอาจจะเคยเล่าให้ฟังแล้ว อย่างนี้ไม่ใช่สตินะครับแต่ไปสำคัญเอาเองว่าสติ แต่ก็เป็นความนึกได้จำได้แม่นยำ ว่า อย่าลืมนะคุณนายพันนีนะติดเงินแม่อยู่ 60,000 นะ ไปทวงมาให้ได้ ไม่งั้นแม่ตาย นอนตาไม่หลับแม่ตาไม่หลับแล้วก็ ไอ้หัวพูดถึงลูกชายคนโต ถ้ามันไม่เลิกกับเมียนะอย่าให้มันมาเหยียบบ้านนี้เป็นอันขาด คนใกล้จะตาย แม่พูดอะไรนะครับ จำได้ไปหมด ไล่เรียงไอ้ทรัพย์สมบัติของตนนะที่จะให้แก่ลูกแก่หลานนะมีอะไรกันบ้างจะให้อะไรแก่ใครแหมถี่ถ้วน ลูกหลานก็ชื่นชมว่าแกมีสติดี อย่างนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าหลังจากกายแตกทำลายตายไปจิตใจเป็นอย่างนี้นะมัน โอกาสที่จะไป ทุกขติมันง่ายเหลือเกิน เพราะมันมีแต่เรื่องกิเลสกุ้มรุม โลภะโทสะ แต่ว่าถ้ามีสติแล้ว สติจะรักษาจิตเอาไว้จาก ไอ้ทำเครื่องมัวหมองเหล่านั้น เพราะท่านบอกว่า อารักขปัจจุปฐานาสติ สติมีการรักษาจิตเอาไว้จากทำเครื่องมัวหมองเป็น ผลปรากฏ อย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ สติมันต้องเป็นอีกอย่างหนึ่ง จริงอยู่ บางที นึกไม่ได้ จำไม่ได้ หนทางที่นานๆไปที บทเรียนที่นานๆทบทวนที เติมเข้าไปเอาใจท่านทั้งหลายซะหน่อย แต่ว่าเหตุเพียงแค่นี้จะมา ว่ากันกล่าวหากันกระทั่งประนามกันว่าเป็นคนไร้สติออกจะเกินไป เอาเป็นว่าสติไม่แข็งแรงน่าจะพอ หรือเหมือนอย่างที่ ตำหนิคนที่เขาเข้ากรรมฐานปฏิบัติอยู่ ว่าไม่สำรวม ยังเที่ยวหันมอง เสียงมาอะไรก็ยังเที่ยวไปสนใจอะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่อยู่ที่ตรงนั้นถ้าจะพูดว่าเขาไม่สำรวม ถ้าไม่สำรวมก็เกียร์อย่างนี้นะคือว่ายังไม่มีภาพอะไรจะมาเลยแต่ว่าตานั้นสอดไปก่อนเราจะเห็นอะไรได้บ้าง มันอย่างนี้ หูน่ะคอยเงี่ย ฟังอยู่เสมอพอใครมาพูดในข้างกุฏิที่อยู่อาศัยความมับอย่างนี้ถึงจะไม่สำรวม แต่นี้เขาไม่ได้สนใจอะไรมาก่อน พอเสียงดังปั๊บก็มาก็เหลียวไปดูมันเสียงอะไรใครแต่ก็กลับมา ควรจะพูดว่าความสำรวมซึ่งเป็นชื่อของสตินั่นแหละยังไม่แข็งแรง ไม่ใช่ไม่สำรวม ถ้า เข้ากรรมฐานวันแรกปั๊บได้ที่เลย เมื่อได้ที่ตั้งแต่วันแรกทำไมไม่บรรลุมรรคผลตั้งแต่วันแรกไปเลยแล้ว ของอย่างนี้มันต้องค่อยๆอบรมไปตามลำดับ คนไม่สำรวมนั้นมันเป็นอีกอย่างนะ รูปยังไม่ทันมาตาก็สอดสายหารูป เสียงก็ยังไม่ทันมาตาหูก็สอดสายหาเสียง แล้วก็ยังหงุดหงิดกัดกลุ้มถ้าหากว่าอารมณ์น้อยไป ไม่มีอะไรให้น่าสนใจสักเท่าไหร่ ก็ต้องออกเดินไปเบิ่งทางนั้นไปเบิ่งทางนี้ อย่างนั้นถึงจะไม่สำรวม ทีแรกต้องตั้งเจตนาไว้ก่อนชัดเจตนาก็เป็นศีล ว่าเราจะไม่ดู ในภาพที่ไม่ควรดูจะไม่ฟังเสียง ที่ไม่ควรฟังอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ ตั้งใจไว้อย่างนี้ชั้นหนึ่งแล้วเจริญสติอยู่สติก็ได้การอบรมแข็งแรงไปตามลำดับ ในที่สุดพอรูปมาถึงตาเสียงมาถึงหู แรกแรกอดไปสนใจไม่ได้แต่ก็กลับมาเพราะว่าตั้งใจจะสำรวม เป็นอย่างนี้เป็นประจำได้รับการอบรมแข็งแรงขึ้น ต่อมา แม้ปรากฏก็ไม่สนใจ มันอย่างนี้ก่อนนะถ้าไม่แข็งแรงอะพอมาถึงปั๊บ สมมติว่ามีเสียง ก็อดไม่ได้ที่จะเหลียวไปดูเสียงอะไร แต่เพราะว่าตั้งใจว่าจะสำรวมก็จะกลับมา ถ้าคนไม่สำรวม มันล่วงหน้าอยู่แล้วคอยหาอยู่แล้วพอมาเข้าจริงๆก็จะอ้อยอิงมองมันอยู่อย่างนั้น ไม่มาหรอก ไม่มาทันทีหรอก นี่ก็กลับมา อบรมไปตามลำดับ สำรวมแข็งแรงขึ้นสติแข็งแรงขึ้น ต่อมา ก็มีแต่ความคิด จะเหลียวไปดูแต่จะไม่เหลียวไปดู เป็นอย่างนี้แล้วก็หยุดได้ฉับพลันต่อมาแม้ความคิดจะเหลียวไปดูก็ไม่เกิด คราวนี้ใช้ได้ เป็นอย่างนี้ เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ก็เหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งไปประนามว่า เป็นคนไม่มีสติอย่างนั้นอย่างนี้อาจจะเกี่ยวกับว่าสติยังไม่แข็งแรงน่าจะพูดอย่างนั้นมากกว่าก็ได้ แต่ว่าพระอริยบุคคล แม้ต่ำกว่าพระอรหันต์ยังมีกิเลสอยู่ โอกาสที่จะเกิดอกุศลจิตตุบาท บ้างนะก็มีแต่ไม่มากมายเหมือนปุถุชน ตอนเกิดอกุศลจิตเป็นอันว่าสติไม่อาจจะตั้งขึ้นได้ แต่สำหรับพระอริยบุคคลนะไม่มีโอกาสที่จะกล่าวหาท่านได้เลยว่า เป็นคนไม่มีสติมีสติหลงลืมอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะอะไร เพราะว่าธรรมทั้งหลายสภาวะธรรมทั้งหลายที่ท่านทำให้แจ้งโดยปัญญาแล้วท่านไม่มีวันจะหลงลืม ลืมชื่อได้ ลืมนามสกุลได้ลืมสถานที่ได้แม้แต่หน้าคนมาอยู่ข้างหน้าเป็นใครแล้วไม่รู้ก็ได้ เพราะเวลานั้นชราภาพมากแล้วบางทีอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บครอบงำแต่จะให้ไปเปลี่ยนความรู้ของท่าน เช่นท่านเคยรู้มาว่า ไอ้นามรูปมีการเกิดดับ ไปให้เปลี่ยนการความคิดของท่านนะอาจารย์ นามรูปไอ้ที่ไม่เกิดดับ มันมีเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ไม่มีทางที่อาจารย์บอกว่า มันก็มีเหมือนกันไม่มีทาง เพราะว่าปัญญาท่านไปสัมผัสมาแล้ว เหมือนคนเอามะนาวเข้าปาก รู้แล้วว่าเปรี้ยวต่อมาเกิดฟั่นเฟือนมันเค็มก็มีเหมือนกันอย่างนี้ไม่มี แต่ฉันใดฉันนั้น <laughs> นะแต่ว่าชื่อหลงลืมกันได้ ชื่อแท้อะไรต่ออะไรหลงลืมกันได้เพราะความชราภาพ อยากจะเล่าเรื่องนี้ท่านอาจารย์แนบสักนิดเป็นนิทัศนะเพื่อประกอบความข้อนี้ ตอนนั้นชื่อคนเนี่ยไม่รู้แล้วนะครับว่าเป็นใคร ผมไปโผล่ไปเยี่ยมเห็นหน้าเห็นตาผมเนี่ย เล่าให้ฟังว่ามีคนหนุ่มคนหนึ่งเขาชอบฟังธรรม ไปพูดธรรมะกันที่ไหนเขาจะตามไปเรื่อยไปฟังทุกที่ทุกแห่ง ที่เขาไปได้ ให้ผมก็สงสัยผมก็ไปบ่อยเหมือนกันนะแล้วก็หนุ่มคนนั้นใคร นะก็ถามท่านท่านก็บอกว่า ไม่รู้เขาชื่ออะไรว่างั้น ยังหนุ่มเลยนะครับเขายังหนุ่มอยู่นั่นนะ แล้วเขาชื่อไชยวัฒน์ละมั้ง นั่นแหละนั่นแหละฉันว่าชื่ออย่างเงี้ยก็นี่ไง นั่นน่ะสิฉันว่าฉัน <laughs> คุ้นๆนะอะไรทำนองโน้นไปนะ <laughs> แต่ว่า พอ ถามคำถามอะไรระหว่างนั้นนะ บอกว่าทำไมเนี่ยทำถึงได้ทำกันไม่ถูก ปฏิบัตินะทำไมทำกันไม่ถูก ก็ไปทำมันจะไปถูกได้ยังไงเขาไม่ได้ให้ไปทำ นั่นน่ะเห็นไหมครับ ทรุดโทรมขนาดนั้นจำชื่อคนขนาดนั้น จำชื่อคนไม่ได้แล้วแต่ทำไมยังหลักแหลมในความรู้ของท่านไม่เปลี่ยนแปลง ไอ้เรื่องลืมชื่อคนอะไรต่ออะไรนะเอาละมันเกี่ยวข้องกับสติอยู่บ้างแต่ว่าสติแบบความไม่มีสติอย่างนี้มันไม่ได้เป็นโทษอะไร ไม่ได้เป็นเหตุให้ไปตกนรกอะไร แต่หลงลืมสติเป็นเหตุให้ทำกรรมชั่วทั้งหลาย มีปาณาติปาตเป็นต้นนั่นเป็นเหตุให้ตกนรก หลงลืมสติเป็นเหตุให้ปรารภปฏิปทาไม่ถูก ก็เป็นเหตุให้ประสบทุกข์ในสังสารวัฏ ตลอดกาลนาน เรียกว่าเป็นความหลงลืมที่เป็นโทษ แต่อย่างนี้ไม่ได้เป็นโทษอะไร เคยไปสนามหลวงมาหนหนึ่งเส้นทางนั้น ไม่ได้ไปมันมานาน ลืมไปไม่ถูก นะไอ้ลืมอย่างนี้ไปนรกเหรอ นะ ไอ้ไปถูกนั่นแหละจะไปนรกเอาเพราะมัวแต่เพลินในอารมณ์หลากหลาย <laughs> นะจิตมีแต่โลภะโทสะยินดียินร้ายครอบงำ <laughs> เอาละทีนี้มา ฟัง ปัญหานี้ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพระอรหันต์ยังมีความหลงลืมสติอยู่หรือไม่ พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นผู้ปราศจากความหลงลืมสติแล ถ้าเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดซึ่งปราศจากอกุศลจิตตุบาทโดยประการทั้งปวง กล่าวได้ว่าไม่มีทางจะหลงลืมสติ นั่นคือพระอรหันต์ พระอรหันต์ทั้งหลายไม่มีความหลงลืมสติหรอก ปัญหานี้ตั้งขึ้น มาเกี่ยวกับว่าพระอรหันต์เมื่อไม่หลงลืมสติก็ไม่น่าจะทำอะไรที่เป็นเรื่องผิดพลาด แต่ว่ายังมี พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้าก็แต่ว่าพระอรหันต์ทั้งหลายยังต้องอาบัติได้มิใช่หรือ บางคนเข้าใจว่าถ้าเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องอาบัติ นะเข้าใจผิด พระอรหันต์ยังมีการต้องอาบัติแต่ไม่ต้องมีการปลงอาบัติ เพราะการปลงนะเป็นการสังวรเอาไว้ต่อไปเราจะไม่ทำอย่างนี้อีก ความคิดจะทำของท่านนะมันไม่มีอยู่แล้ว ท่านเกิด ไปต้องเพราะสำคัญเวลาผิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเท่านั้น ปลงไปทำไม พระนาคเสนใช่มหาบพิตรพระอรหันต์ทั้งหลายอย่าอาจต้องอาบัติได้ พระเจ้ามิลินต้องอาบัติในวัตถุในที่นี้คือเรื่อง อะไรบ้าง พระนาคเสนขอถวายพระพรพระอรหันต์ทั้งหลายยังต้องอาบัติในเรื่องสร้างกุฏิ กุฏิการสิกขาบทสร้างกุฏิ พระพุทธเจ้าทรงกำหนดไว้ทีแรกก็ ถ้าเขามาสร้างกุฏิให้พระสงฆ์จะออกปาก ให้เขาสร้างกุฏิได้ก็มีขนาดเพียงพออยู่อาศัย คือกว้าง7 คืบยาว12 คืบเท่านั้น ยกเว้นแต่ว่าเขามีที่ของเขา เขาสร้างของเขาอยู่แล้วและเขานิมนต์ให้ท่านไปอยู่ทีหลังไอ้อย่างนั้นไม่มีประมาณ ดูตามความเหมาะสมแก่สมณะ แต่ถ้าหากว่าเขาจะสร้างให้ท่านเป็นพิเศษมาออกปาก ให้หรือว่าท่านเขาปวารณาเอาไว้ ว่าถ้าพระคุณเจ้าประสงค์จะได้เสนาสนะกุฏิที่อยู่ที่อาศัยก็ขอให้บอกโยม ท่านเกิดขาดแคลนที่อยู่ไปบอกเขาสามารถบอกได้เพียงแค่นี้ กว้าง7 คืบยาว12 คืบ ถ้าหากว่าไม่เป็นอย่างนั้นก็จะต้องอาบัติ แต่ว่าไม่ใช่สร้าง ได้ฉับพลันทันทีนะ ที่จะสร้างกุฏินั้นต้อง ได้ความเห็นชอบของสงฆ์ ถ้าสงฆ์ไม่เห็นชอบ ก็ไม่อาจจะสร้างได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เรื่องนี้รัดกุมมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ท่านสำคัญว่าสงฆ์อนุมัติเป็นพระอรหันต์ นะและไปให้เขาสร้างท่านต้องอาบัติกุฏิการะสิกขาบท ซึ่งเป็นอาบัติ ครุกาบัติอาบัติหนักซะด้วยนะ คือสังฆาทิเศษ กุฏิการะสิกขาบทเฉียดเฉียดปาราชิก นะเพราะฉะนั้นผู้ที่พูดอย่างนี้ว่าพระอรหันต์ไม่ต้อง อาบัติชั้นครุกาบัติจึงพูดผิด ครุกาบัติอาบัติหนัก คือปาราชิก4และสังฆาทิเศษ13ที่เหลือนับว่าเป็นอลหุกาบัติอาบัติเบา เมื่อกุฏิการะเป็นสังฆาทิเศษก็ต้องเป็นครุกาบัติอาบัติหนัก เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นอันว่าแม้เป็นครุกาบัติพระอรหันต์ก็ยังมีโอกาสที่จะต้องและอาบัติอันนั้นได้ ในเรื่องสื่อข่าวในที่นี้สัญจริตสิกขาบท เป็นสังฆาทิเศษเหมือนกัน เรื่องของเรื่องก็คือพระอุทายี ชักให้เขา ได้เป็นสามีภรรยากันให้ชอบพอกัน ไปกล่าวกับตระกูลโน้น ซึ่งเป็นตระกูลที่มีลูกสาวอยากแต่งงานอยากมีคู่ครอง ว่าหนุ่มทางโน้นเขาดีนะประพฤติดี ตั้งอยู่ในศีลในธรรมพ่อแม่เขาก็ร่ำรวยมีฐานะ มาพูดกับลูกชายทางนี้อีกว่าผู้หญิงทางโน้นเป็นกุลสตรีอยู่ในกรอบประเพณีอะไรต่ออะไรให้เขาเกิดชอบยินดีกันแล้วก็มานัดเห็นตัวกันในที่สุด ก็ได้แต่งงานกัน ปรากฏว่า ทั้งคู่นี่มีเรื่องผิดใจกันทะเลาะกันอย่างรุนแรง ชาวบ้านทั้งหลายก็ตำหนิติเตียนพระอุทายีว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ เขามาอยู่ก็มีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็เป็นเพราะพระนี่แหละชักสื่อ ให้เขามาได้กัน หญิงชายก็ไม่ได้ชอบอะไรกันโดยตรงไม่ได้ศึกษาอุปนิสัยใจคอก็ว่าตำหนิติเตียนโดยประการต่างๆพระภิกษุทั้งหลายทราบความก็นำไปกราบทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบ ก็ทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามชักสื่อ ทีนี้เป็นคารุกาบัติพระอรหันต์ไม่น่าจะมีการกระทำอย่างนี้ เที่ยวไปชักชวนให้เขาได้กันอย่างนี้ ไม่น่าจะเป็นกิจที่ท่านยินดีทำ แต่ตามเรื่องไม่ใช่อย่างนั้น พ่อแม่ของท่านทะเลาะกัน แยกกัน ท่านไปพูดให้คืนดีกัน เนี่ยแค่นี้เองโดน สัญจริตะมันไม่ใช่กิจของพระ ของสมณะ ก็ไม่เว้น ท่านก็ต้องอาบัตินี่เป็นอย่างนี้นะครับ ในเรื่องสำคัญเวลาวิกาล คือหลังเที่ยงว่าเป็นการ เพน มาจากคำว่าอะไร ไม่เวลานั่นนะเวละ เปลี่ยนวอเป็นพอซะ เพละก็เพนเพนเพน นั่นแหละ ตั้งแต่ อรุณขึ้นไปจนกระทั่ง เที่ยงวัน เลยนั้นไปก็เป็นวิกาล เลยเพนเขาว่าอย่างนั้น ท่านสำคัญ เวลาวิกาลคือ เลยเที่ยงไปแล้วว่าหรือว่าเลยเพลไปแล้วว่ายังเป็นเวลาเพลอยู่แล้วไปฉันข้าว สำคัญผิดกันได้ อย่างนี้ท่านก็ต้องอาบัติไป อันนี้ก็เป็นแค่ปาจิตตี ในเรื่องสำคัญภิกษุผู้ปวารณาแล้วว่ายังไม่ได้ปวารณา ปวารณาในที่นี้เกี่ยวกับอาหารการกิน ท่านฉันเสร็จแล้วปวารณาเนี่ยแปลว่าห้ามแปลว่า บอกปฏิเสธบอกปัด คือฉันอิ่มเพียงพอแล้ว แล้วก็ปฏิเสธที่จะฉันอาหารอีกแม้ว่ายังมีอยู่เหลืออยู่ ก็เรียกว่าปวารณาไม่ใช่ปวารณาพรรษานะ ไปสำคัญว่าท่านยังไม่ปวารณาก็ไปเชื้อเชิญให้ท่านยินดีด้วยโภชนะ อีก ทำให้ภิกษุเหล่านั้นทั้งที่ปวารณาแล้วก็มาฉันอีก อย่างนี้ท่านก็ต้องอาบัติ ในเรื่องสำคัญภัตที่ไม่ได้เป็นเดนภิกษุไข้ว่าเป็นเดนภิกษุไข้ ความจริงภิกษุไข้รอที่จะฉันอยู่แต่ว่ายังฉันไม่ได้ เช่นอาการไข้เกิดครอบงำยังไม่สะดวกในเวลานี้ก็ได้แต่วางภัตตาหารนั้นรอไว้ก่อน นะพระอรหันต์สำคัญว่าเป็นของเรือเดนท่าน ก็ ไม่ไปเที่ยวบิณฑบาตฉันอาหารนั้นเสียเองข่าวนี้ก็โดน เป็นอาบัติ แล้วทำไมพระภิกษุไข้ถึงไม่บอกนี่ผมจะฉันผมยังไม่ได้ฉัน เอะอะท่านก็จะได้หยุดเข้าใจว่าคงจะเพลียหลับ หรือว่าเห็นนั่นแหละแต่ไม่มีแรงที่จะบอกอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าโดยประการใดประการหนึ่ง <laughs> พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพวกท่านกล่าวกันว่าภิกษุพวกที่ต้องอาบัติย่อมต้องอาบัติเพราะเหตุสองประการ คือเพราะความหาความเอื้อเฟื้อในพระวินัยบัญญัติไม่ได้ คือว่าไม่เยื่อใย นะพระวินัยบัญญัติพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทไว้กี่ข้อไม่ใส่ใจไม่ให้ความสำคัญ ก็เลยเป็นเหตุให้ต้องอาบัติอยู่เป็นประจำ นี่ประการหนึ่ง และก็เพราะความไม่รู้อีกประการหนึ่งไม่รู้ว่าอย่างนี้มันเป็นอาบัติจึงทำพระคุณเจ้าพระอรหันต์ยังมีความไม่เอื้อเฟื้อที่เป็นเหตุให้ต้องอาบัติอยู่หรือ ความจริงพระอรหันต์นะท่านเอื้อเฟื้อเยื่อใยในสิกขาบท ยิ่งกว่า พระภิกษุทั้งหลายทั้งที่เป็นอริยะทั้ง ที่ยัง ไม่อยู่จบพรหมจรรย์ปุถุชนนะไม่ต้องพูดถึง เยื่อใยที่สุด เพราะฉะนั้นก็เกี่ยวกับว่าไม่รู้มั่ง เหลือประการเดียว เพราะฉะนั้น พอท่านถามพระนาคเสนว่าพระอรหันต์ยังมีความไม่เอื้อเฟื้อที่เป็นเหตุให้ต้องอาบัติอยู่หรือ เป็นธรรมดาว่าพระนาคเสนจะต้องตอบว่าไม่มีหรอกขอถวายพระพร นะคือพระอรหันต์มีแต่ความเอื้อเฟื้อเยื่อใยสิกขาบทบัญญัติอย่างเดียวเท่านั้น มันน่าแปลกนะ ไอ้ปฏิปทาที่เป็นเหตุให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ หน้าที่คน ผู้ยังมีกิเลสนั่นแหละเห็นความสำคัญเอื้อเฟื้อเยื่อใยที่สุด คนที่สิ้นกิเลสแล้วน่าจะมองไม่เห็นความสำคัญ นะเพราะเราสบายแล้วพ้นแล้วไม่ต้องปฏิบัติแล้ว อะไรอย่างนั้นแต่กลับตรงข้ามนะ ท่านที่อยู่จบพรหมจรรย์ไม่มีกิจที่ต้องทำเกี่ยวกับการปฏิบัติการละกิเลสกลับเล็งเห็น ความสำคัญของปฏิปทาละกิเลส ยิ่งกว่าคนมีกิเลส ทำไมเป็นอย่างนั้นทราบไหม มันเป็นความจริงอย่างนั้น นะ เอาเป็นว่าพระอรหันต์ท่านเยื่อใย พระธรรมวินัยมากที่สุด ทำไมล่ะครับ คุณรู้ว่าคนตอบฉาดฉานดีมาแต่กี้
ก็คือได้คือเห็นผลของภัย คือเห็นโทษของกิเลสอะไรแล้วอะค่ะแล้วก็ได้รับผลของ อะไรของ
ผลอะไรฮะ
ก็ได้มรรคได้ผลแล้วอะค่ะ
นั่นแหละตอบถูกนะเพียงแต่ว่าเรียงคำพูดไม่ค่อยจะถูก นะ ต่อไปมีโอกาสแสดงธรรมตามที่ต่างๆนะ อาจารย์นุวกุลใครๆก็เรียกกันอย่างนี้ตอนนั้นก็ค่อยๆฉาดฉานไปเอง เห็นคุณถูกแล้ว คือประพฤติปฏิบัติมาจนกระทั่งสิ้นอาสวะได้ ไอ้เรื่องสิ้นอาสวะเนี่ย เป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่มีอุปการะคุณยิ่งกว่าเรื่องอะไรใดๆทั้งนั้น คิดดูพระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาเห็นแก่อะไร ก็เห็นแก่ความสิ้นอาสวะของสัตว์สัตว์จะได้พ้นทุกข์ไป ท่านผู้นี้สามารถทำได้อย่างนั้น ปฏิบัติได้จนสิ้นอาสวะ ต่อไปนี้ท่านมีแต่ความสวัสดี ตายไปไม่มีปฏิสนธิไม่มีการเกิดอีก ไม่เกิดอีกและไม่มีอะไรต่อไปอีก ก็ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายต่อไปอีกสวัสดีโดยประการทั้งปวง อะไรมาทำให้ท่านประสบความสวัสดีได้ถึงขนาดนี้ นะก็ข้อประพฤติปฏิบัติทั้งหลายที่ท่านปรารภมาตั้งแต่ต้น ซึ่งจับตั้งแต่ศีล มีศีลสิกขาบทน้อยใหญ่เหล่านี้เป็นต้นมานั่นแหละจับตั้งแต่นั้นมานั่นแหละ เพราะฉะนั้นท่านจึงเห็นคุณเห็นอุปการะ ของธรรมเหล่านี้เสียเหลือเกิน ส่วนคนที่ยังมีกิเลสอยู่ โดยเฉพาะเป็นปุถุชน ยังไม่ได้ประสบผลอย่างนั้น อาการที่จะเห็นคุณของข้อปฏิบัติบ้างส่วนมากก็อาศัยศรัทธาความเลื่อมใสอย่างนั้นอย่างเดียว หรือปัญญาก็สักส่วนหนึ่ง ยังไงยังไงกิเลสก็เป็นเหตุให้ ดึงให้ไปชื่นชมไอ้อารมณ์ที่เป็นไปกับอาสวะจนได้นั่นแหละ รูปสวยๆเสียงเพราะๆตำแหน่งลาภสักการอะไรต่างสูงก็ยั่วยวนในสนใจจนได้นั่นแหละเรียกว่ายังมีการแบ่ง คราวนี้ชื่นชมปฏิปทาศรัทธาเห็นคุณอีกคราวหนึ่ง ไปในที่ อื่นพ้นอารมณ์นั้นไปก็ไปชื่นชมกามคุณอีกว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้น ไม่เด็ดขาดเหมือนพระอรหันต์ พระอริยะที่ต่ำกว่านั้น ท่านก็ทำนองเดียวกับพระอรหันต์ เพียงแต่ว่าท่านยังมีกิเลสนะ ไอ้ความ เอื้อเฟื้อเยื่อใยในธรรมวินัยที่จะให้เต็มเปี่ยม บริบูรณ์โดยประการทั้งปวงที่ชอบพูดกันว่า 100% จึงไม่เหมือนพระอรหันต์ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ท่านจะต้องอาบัติเพราะหาความเอื้อเฟื้อเยื่อใยในสิกขาบทไม่ได้นะจึงเป็นไปไม่ได้ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนถ้าหากว่าพระอรหันต์ก็ยังต้องอาบัติได้ และพระอรหันต์ก็ยังมีความเอื้อเฟื้อใส่ถ้าอย่างนั้นพระอรหันต์ก็ยังมีความหลงลืมสติ ถ้างั้นก็มีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือหลงลืมสติ ไม่รู้ในที่นี้ก็คือว่าหลงลืมสติไป พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรพระอรหันต์ไม่มีความหลงลืมสติหรอก แต่พระอรหันต์ก็ยังต้องอาบัติ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้าถ้าอย่างนั้นจงทำให้ข้าพเจ้าได้เข้าใจด้วยเหตุผลเถิดในข้อที่ว่าพระอรหันต์ไม่มีความหลงลืมสติ แต่พระอรหันต์ก็ยังต้องอาบัติได้นั้นมีเหตุผลอะไร ไม่หลงลืมสติแล้วก็ต้องอาบัตินี่มันมีเหตุมีผลหรือในเรื่องนี้เหตุผลนั่นคืออะไรถ้ามี พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรการกระทำที่เศร้าหมอง มีสองอย่างคือที่เป็นโลกวัชชะ แปลว่าเป็นโทษในโลกหนึ่ง และที่เป็นปัณณติวัชชะเป็นโทษในพระวินัยบัญญัติหนึ่ง คำอธิบายในหลักสูตรที่ให้พระเณร อาบัติเป็นโลกวัชชะนะ อะไรต่ออะไรผิดหมดเลย น่าสงสารพระที่สุด ไปแปลว่าโลกชาวโลกเขาติเตียนว่าพระทำอย่างนี้มันไม่เหมาะสมสูบบุหรี่อะไรต่ออะไร นะไม่ใช่ โลกวัชชะเป็นโทษในโลก เป็นโทษในที่นี้ก็คือว่าเป็นเหตุให้ไปอบาย และที่เป็นปัณณติวัชชะเป็นโทษในพระวินัยบัญญัติ คือไม่ได้เป็นเหตุให้ไป สู่ทุกขติอบายภูมิอะไรหรอกแต่ก็เป็นโทษเกี่ยวกับว่าทรงบัญญัติห้ามไว้เท่านั้น อย่างนี้เขาเรียกว่าปัณณติวัชชะนี่อีกหนึ่ง ขอถวายพระพรชื่อที่เป็นโลกวัชชะนั้นเป็นไฉน ตอบว่าได้แก่อกุศลกรรมบท10นี่ไง อกุศลกรรมบท10นี้เรียกว่าโลกวัชชะ ชื่อ ว่าที่เป็นปัณณติวัชชะเป็นไฉน การกระทำที่ไม่สมควรแก่ผู้เป็นสมณะทั้งหลายไม่อนุโลมแก่ความเป็นสมณะใดย่อมมีอยู่ในโลก อันเป็นการกระทำที่ไม่เป็นโทษสำหรับคฤหัสถ์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทแก่สาวกทั้งหลายในการกระทำนั้นว่า พวกเธอไม่ควรล่วงละเมิดตลอดชีวิต ปกติแล้วจะไม่เป็นโทษสำหรับฆราวาสทั้งหลาย อย่างการจับเงินจับทอง ครองสมบัติไม่เป็นโทษสำหรับฆราวาส แต่ว่าเงินทอง สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นได้มาโดยถูกทางถูกชอบได้มาโดยชอบธรรมไม่ได้โกงเข้ามาไม่ได้ปล้นเข้ามาอย่างนี้เป็นต้น นะไม่เป็นโทษ แต่ว่าพระทำไม่ได้ เป็นโทษโทษอย่างนี้ก็เรียกว่าปัณณติวัชชะ เพราะถ้าเป็นโลกวัชชะ มันต้องเป็นสาธารณะตั้งฝ่ายฆราวาสตั้งฝ่าย พระภิกษุคือจะต้องไปนรก แต่ปรากฏฆราวาสที่จับเงินจับทอง ครอบครองข้าวของหรือกระทั่งกินข้าวเย็นไม่ได้ตกนรกเพราะเหตุนี้ <laughs> แต่พอเป็นพระไม่ได้นะเป็นโทษ เป็นโทษโดยประการอื่นคือว่าทำผิดพระวินัยบัญญัติ ต้องปลง